เอออาจจะเป็นเสียงรบกวนนิดหน่อยโอเค ถ้ามันจะความสงสัยเรื่องนิดหน่อยนะ ผมอยากรู้นานนะทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกันเลย สำหรับผมก็เคยโรงเรียนนรกที่ใครๆก็ว่าอันตรายท่อสามอันตรายตรงไหนแล้วเหรอ อาจารย์มีเรื่องวุ่นวายทุกวันเลย เฮ้ยบอกเลยว่าอันตราย เหมือนโดนฟ้าผ่าเต็มเลย คือแบบถึงจะมีเรื่องผิดเว้ยแต่แบบคือจะไม่มีเรื่องผิดหรืออะไรเลย แบบเงียบเฉียบอะไร คือแบบทุกคนแบบจะเกรงมากแบบ จะโดนจะโดนอะไรคือจะรู้ว่าจะไม่โดนตีแน่นอนหรือว่าจะไม่โดนดุแน่นอนคือแบบกลัวมากอะ สั่นสั่นทำครูแบบโอ้โหครูดุด้วยนะครูดุมากจะเว้นครูเอ่อครูอะไรนะ เออขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะเอออาจจะเป็นการรบกวนหรืออาจจะไม่เสียชื่อเสียงอะไรนะ แต่ว่าครูคนนั้นถือว่าใจดีมากนะเออขอคิดชื่อให้เล่นแล้วกันเออชื่อครู ครูถาวรแล้วกันนะโอเคถึงอาจจะไม่ใช่ชื่อจริง แต่ถ้าเกิดใครมีชื่อครูแบบนี้ขออภัยครับขออภัย โอเค ครูถาวรนี่แต่ว่าเขาเป็นคนใจดีเว้ยใจดีมากเกินไปนั้นบางครั้งอะแต่อย่าคิดว่าครูเขาไม่เคยตีนะ
ท่านสามารถรับชมช่อง
ใช่ครูเขาไม่เคยตี <laughs> แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย คือเวลาทำผิดครูเขาก็อาจจะด่านิดหน่อยหรือว่าก็ทำโทษแบบนั่งสมาธิ บอกเลยว่าทุกคนไม่ชอบมากเลย นั่งสมาธิแล้วแบบปวดหลังมากนะก็ยังไม่เท่าไหร่ยังดีกว่าตีนะ เกลียด <laughs> จบ